ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่ไม่แลกคงแลกของไม่ครับ เพราะว่าผมเข็ดแล้วครับ เพราะว่ามันเกิดอาการเข็ดขึ้นมาก็คือ โดนหลอกเนี้ยโดนหลอกของ มัน มันเหี้ยมากเลยครับ ก็เรียกว่า เจ็บดีกว่าก็เรียกว่าแบบ จำไว้ คนในเกมนี่ โอ้ยพวกเดียว คนในเกมนี่เป็นบางคนที่จะเชื่อใจได้ครับ บางคนไม่เชื่อใจไม่ได้ มันเหี้ยจริงๆเลยนะ ชุดเป่าผมก็ยังไม่ได้ เพราะว่าผมยังได้ขนไอ้นี่ยังไม่ครบเลย หนังคลิปฟอนยิงแล้วหนังคลิปฟอนยังไม่ได้เลย ได้แต่ ได้แต่นี่ขนนก ของอะไรวะ ของหน้าสีขาวอ่ะจำไม่ได้ ได้มาสิบอันเอง มันเอาสามสิบอันนะ เหลือยี่สิบอันนี่ต้องเอามา พวกนี้เขามีเงินเยอะนะเขาเติมเก่งจริง ผมว่าตีไปเหมือนก็เก็บเวลไปด้วยอ่ะ สิบหกอยู่นะ สิบสิบหกนี่ก็โจมตีก็เริ่มค่อยแรงแล้วนะ ร้อยละเริ่มเป็นร้อยละ สิบหกถ้าอัพ เกี่ยวกับไอ้นี่อย่างเดียวนะการโจมตี ผมว่าผมเอ้ยง่วง เอ้ยง่วงเฮียงนะ ผมว่าผมจะเติมร่างอีกตัวนึง อีกตัวนึงคุณจะร้องซีดเลย ตอนนี้ดูช่องเก็บของอะไร อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้เนี่ยมาแล้วแล้วเนี่ย เลยเยอะ ตอนแรกผมไม่รู้นะไอตัวไอตัว วี ไอ วี ไอ ที นี่บวกหนึ่งนี่คือผมยังไม่รู้นะตอนแรกว่าเออ ไม่รู้วิธีการใส่ด้วยตอนนี้ก็รู้ว่าเออใส่ไงมั้ง ผมโง่แทบตาย แล้วมันมีหินอะไรอีกอะต้องใส่ให้กับนินจามีอยู่เยอะ ของคู่นินจามีอยู่เยอะมาก อย่าง ง่วงบ่อยจริง ถ้าผมจะเล่นเกมอีกแนวนึงเดี๋ยวผมก็จะบอกนะ ดู กิวผมไม่ใช่กิวผมกิวของน้องผมเงียบเลย เพื่อนก็ไม่มีใครเล่นสักคนมีแค่สักอย่างเงี้ย เนี่ยมีแค่กี่คนเอง ไอ้เต่า พา ล้างขึ้นแหมไม่ใช่ มึงไม่ใช่สองโอกุลนะ โอ้โหเดียวสองเดียวเลยเฮ้ย นี่ก็คืออีกตัว แล้ว จับทั้งสองเดี่ยวเข้าปาร์ตี้เลยครับ เป็นคนที่บ้านเก่ง <laughs> ไม่น่าเลย นี่ไอตัวของเขาก็เลเวลเจ็ดสิบห้า อีกตัวนั่งรถก่อนนะครับ ใช้นูป่าไม้มาวะนะ ใครส่งอะไรมา คิดถึงอะไร เออเข้าใจเข้าใจ เย้เดี๋ยวออกวิดีโอหน่อยลูก อืม สิบแปดเขาเลยสิบแปดเราพอแล้วเอ้าหลุด โอ้ยเฮียเขียนผิด มา โบก มือหน่อย วันนี้ขอลาเพียงนี้อย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดถูกครับประชานะเกมไม่ได้บ๊ายบาย